ซ้อมคิวน่าดูเลยนะครับพ่อหนุ่มศรราม เพราะวันนี้ต้องเข้าฉากเลิฟซีนแบบดุเดือดกับนางเอกสาวเบอร์หนึ่งของวิกหมอชิตอย่างกบสุวนันท์ในละครดวงใจปาฏิหาริย์ที่ทั้งคู่เคยฉุดกระชากลากถูแบบนี้มาแล้วในละครเรื่องดาวพระศุกร์ครับ
วันนี้ไม่ love scene นะฮะ จะไปปล้ำนางเอกครับ <laughs> แต่ว่ากับกบเนี่ยคือเรื่องนี้ก็ไม่ได้ปล้ำไม่ได้ปล้ำกันมานานแล้วฮะ ตั้งแต่ดาวพระศุกร์ฮะ ก็ เรื่องนู้นนี่ปล้ำสำเร็จ เรื่องนี้ปล้ำไม่สำเร็จฮะ โดนหลุยเข้ามาก่อนครับ
เสียดายเลย
เสียดายกันเองหรือเปล่า
ไม่ได้
คุยซะเต็มที่อย่างนี้ลองไปดูกันดีกว่าครับว่า ตอนซ้อมกับตอนเข้าฉากจริงเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง
ไม่เขินเลย <laughs> ไม่มีเขินนะฮะ ใช้ใช้กำลัง
รู้สึกไม่หนี
เทคเดียวครับ
เทคเดียวค่ะ
ครับ
แสดงว่าเซียน
อะไรครับ
แสดงว่าเซียน
ใช่ครับ ไม่ได้ฉวยโอกาสครับ หลายๆเทค
เป็นสุภาพบุรุษจริง ๆ นะครับ พี่หนุ่มครับ ว่าแต่ว่าจบฉากนี้แล้วสงสัยทั้งคู่ต้องรีบกลับบ้านไปเคลียร์กับหวานใจของตัวเองกันให้ดีนะครับ เพราะว่านี่มันแค่งานเท่านั้นอย่าคิดมาก
งานละครดวงใจปาฏิหาริย์ยกกองไปถ่ายทำกันที่สวนผักจังหวัดปทุมธานี ตามท้องเรื่องฉากนี้เป็นฉากหวานเล็กๆของทั้งคู่ แต่เบื้องหลังดูค่ะ
พี่แดงสั่งเนี่ย
มันไม่ได้ง่ายๆนะเนี่ย มันยากนะเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ย เพิ่มค่าตัวเลย เฉพาะตอนนี้เนี่ยยากสุดเลย
ก็แกล้ง
ตลอดเวลา พี่หนุ่มแกล้งกบนะส่วนใหญ่ ฟ้องเลย
ธรรมชาติครับ ทำมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
เอายังไม่หยุด
เกดดาววันนี้เป็นภาพของพระนางจากละครดวงใจปาฏิหาริย์กบสุวนันท์และในหนุ่มศรรามนะคะแม่แห่สาวกบหน้าถูกในหนุ่มแกล้งเป็นประจำเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
แดงสั่งเนี่ย
แล้วมาดูนะคะว่าเวลาสาวกบขอเอาคืนบ้างน่ะจะสำเร็จหรือเปล่า อุ้ยอย่างนี้เรียกว่าสู้ไม่ได้ก็เอาเสียงเข้าข่มไว้ก่อนนะคะเนี่ย และพอสาวกบถูกในหนุ่มแกล้งมากๆจนแสดงต่อไม่ได้ งานนี้ก็เลยพูดขึ้นมาว่า
นี่มันไม่ได้ง่ายๆนะเนี่ย มันยากนะเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ย เพิ่มค่าตัวเลย เพิ่มค่าตัวเลย
ส่วนเวลาว่างของในหนุ่มนั้นก็น่าชื่นชมไม่แพ้กันค่ะ นั่นก็คือนั่งพูดคุยทำความเข้าใจบทกับพี่แดงซ่าผู้กำกับของเรื่อง ในขณะที่สาวกบนั้น สอนรามนั่งท่องบทต่อ สุวนันท์เออก็ยังนั่งต่อเหมือนกัน โอ้โหท่าทางเอาจริงเอาจังน่าดูเลยนะ กบและขอเอาใจช่วยให้ทำลายสถิติเดิมที่เคยทำเอาไว้ด้วยนะจ๊ะสุวนันท์ พระนางคู่ขวัญคู่นี้ร่วมงานกันมาก็สิบกว่าปีแล้วนะคะไล่ตั้งแต่พยอง ดาวพระศุกร์มาเมียสายโลหิต คุณพ่อรับจ้าง จนมาถึงดวงใจปาฏิหาริย์นี้ ทั้งคู่เขาจะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของกันและกันบ้างไหมนะ
พี่กบเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ไม่เปลี่ยนเลยฮะก็เหมือนเดิมอะครับ
ออยมีความรู้สึกว่าพี่กบยังหน้าเด็กเหมือนเดิมเลย
นั่นสิฮะ ไปทำยังไง
กลับมาเจออีกทีพี่หนุ่มอ้วนขึ้น คงแบบ สนุกสนานกับการรับประทานอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็พอมาเจอน้องน้องก็จะแบบว่า พี่หนุ่มไม่ได้นะคะ เพราะว่าพี่หนุ่มผอมแล้วหล่อกว่า พี่หนุ่มผอมแล้วหล่อกว่า
ผมเปลี่ยนไปช่วง <laughs> ก่อนเปิดกล้องจะน้ำหนักขึ้น
อ๋อ
จะดูอ้วนๆหน่อยฮะ นี่ผอมลงมาแล้ว
เล่นละครกันกี่เรื่องกี่เรื่องก็ชอบอำชอบแกล้งกันตลอดเวลา ทุกวันนี้ก็ยังอำกันอยู่เลย
เป็นอยู่ฮะ แต่แต่ต้องมีเวลาว่างนะ หรือว่าแหย่กันในกองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือในเรื่องเขาต้องคนแบบซีเรียส
อือฮึ
ผมก็ต้องแบบไปดุดุร้ายกับเขาไปดุดันกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ยิ้มอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะมีขนมแบบขนมโป้งเหน่งอะนะฮะ
อือฮึ
อยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่งานวัดอะ ผมมาแกล้งมันผมจะกินแล้วแบบ ผมก็เอามาแบบแปะตาผมอย่างเงี้ยโอ๊ย
ให้เขาขำอะไรอย่างเงี้ย
หลุด ไม่เหลือ
กบรู้จักกับพี่หนุ่มนานมากอะนานจนรู้ว่าแบบกบจะไม่เชื่ออะไรทุกอย่างที่พี่หนุ่มพูด
อ๋อเรามีเอาคืนอะไรบ้างไหมครับ
เป็นคนไม่แกล้งใครไม่เป็นน่ะ คือไม่ใช่ไม่อยากนะ <laughs> ก็อยากอยู่
แต่ว่าแบบไม่รู้จะพยายามยังไง
แต่ว่ามันแบบ ไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
หนุ่มรู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าประชาชนเนี่ยแบบว่า ขนานนามให้กับพี่กบกับพี่หนุ่มเป็นพระนางคู่ขวัญเลย แห่งเมืองไทย
ก็ขอบขอบพระคุณมากครับ ก็จริงๆแล้วมันก็นักแสดงทุกๆคนก็ ภูมิใจอยู่แล้วนะครับ เวลาที่ได้รับคำชมเชย หรือว่า เราก็น้อมรับคำติ เวลาที่เราทำอะไรไม่ดีหรือผิดพลาดนะครับ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นความผูกพันกันอันยาวนานนะครับ ขอบคุณมากครับ
แย่แล้วค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยนะคะพี่กบสุวนันท์ของออยกำลังจะโดนปล้ำค่ะออยต้องเข้าไปช่วยข้างในก่อนนะคะ
ว้ายตายแล้วพี่บุ๊คขาอยู่ไหนคะเนี่ยรีบมาดูในหนุ่มเขาทำกับน้องกบสิคะ นุ้ยก็เหมือนกันเห็นในหนุ่มออกกันสนิทแบบนี้แล้วจะรู้สึกยังไงบ้างเนอะแต่ดูๆไปแล้วก็อยากแปลงร่างเป็นสาวกบจังล่ะ ไม่ใช่สิจะมีใครมาช่วยสาวกบบ้างไหมเนี่ยอ้าวนั่นในหลุยเข้ามาช่วยได้ทันเหตุการณ์พอดีเลยอุ้ยโดนซัดซะเต็มเปาเลยเจ็บไหมล่ะคะคุณหนุ่ม
ดูดิแขนแดงเลยอ่ะ
<laughs> ไม่คือคือจริงๆเราเล่น เล่นเล่นอะไรที่เป็นอย่างนี้เนี่ยนะคะถ้าเล่นจริงๆแล้วมันจะแบบได้อารมณ์มากแล้วก็ว่าฉากอย่างนี้เนี่ย มันได้อารมณ์จริงมากกว่าเราจะรู้สึกกลัวที่ผู้ชายคนนึงแบบโถมร่างกายเข้ามาที่ตัวเราแล้วก็พยายามกดเราลงอะไรเงี้ยมันมันได้อารมณ์มากกว่า
ได้เร็วมากกว่า
เท่านั้นดูจะยังซาดิสไม่ถึงใจสาวนุ้ยเอ้ยในหนุ่มก็ยังทำให้คนเจ็บอย่างในหลุยต้องเจ็บมากยิ่งขึ้นโถโถโถทำไมถึงทำกับหลุยของเราได้ลงคอ
แล้วตื่นเต้นขนาดไหนคะเอาวันแบบวันแรกเลยกันวันแรกที่ก็ต้องเข้าฉากกับ
โอ้ถามเขาสิฮะว่ากี่เทค
พี่กบสุวนันท์
<laughs> ลองถามเขาดูเลยฮะว่ากี่เทคก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วผมก็มีการจับหัวพี่กบด้วย
อ๋อ
มีเล่นกันแบบพี่น้องตามภาษาพี่น้องแล้วไม่จับหัวกันซึ่งตอนนั้นเกรงนะฮะผมไม่กล้าเพิ่งมาเจอด้วยแล้วต้องมาจับหัวแล้ว <laughs> เอ๊
จะดีเอ๊ยยังไงเอ๊ยยังไง
ยังไงยังไงอยู่นะฮะแต่ว่าก็ เขาก็โอเคฮะเขาบอกได้สบายตามสบายเลย
มาพี่หนุ่มศรรามจริงๆก็เป็นซีกันอยู่นี่ได้ข่าว
ใช่ฮะซีมาตั้งนานแล้วฮะฮากันมาประจำเลยฮะฮามาถึงกองนี้ก็ ซึ่งผมสบายใจซึ่งผมมีบทที่แรงกับเขาเยอะ
อืมใช่
แรงกับแรงกับพี่หนุ่มเยอะซึ่งถ้าเรายังไม่รู้จักคนนั้นดีไม่มันยังรู้จักไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนี่ย เล่นแล้วมันจะแล้วมันจะมันจะไม่ธรรมชาติมากซึ่งผมเจอพี่หนุ่มเจอพี่หนุ่มเตะมาตั้งแต่เด็กแล้วเจอพี่หนุ่มเตะมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ใช่แกล้ง
ตอนนี้ผมโตแล้วเขาก็ไม่กล้าเตะ
ก็รู้สึกว่าเขาก็โตขึ้นนะทำไมเราไม่โตขึ้นสักที
ทุกวันนี้แกล้งได้ไหมคะหรือว่าเจอกล้ามกล้ามเขา
แกล้ง แกล้งมันโหยพวกนี้เขาเขาให้ความเคารพนะฮะมันจะแกล้งเราด้วยมันจะแกล้งเราด้วย
ส่วนเรื่องสาวกบก็ยังเปลี่ยนลุคและสไตล์การแต่งตัวที่มีกลิ่นอายของความเป็นเกาหลีอีกด้วยล่ะค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างละครเรื่องนี้นี่แบบมีกลิ่นอายเกาหลีหน่อย
ก็ดีอะค่ะ เท่าที่ได้เคยดูเอ่อพวกละครเกาหลีซีรีส์เกาหลีเนี่ยนะคะ ก็จะรู้สึกว่า เออเขาเขามีความเป็น เป็นเขาเรียกอะไรละครแบบดราม่าละครหนักๆอะละครชีวิตอะที่มันที่มันสามารถเรียกน้ำตา
ๆอือหือ
แล้วก็มีวิธีการเล่นบางอย่างที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เอาเราก็เอามาใส่
และนี่ก็เป็นครั้งแรกค่ะที่ในหนุ่มต้องมารับบทเป็นคนที่ป่วยเป็นโรคหัวใจค่ะ
แกงซ่าผู้กำกับนะครับก็หาข้อมูลมาให้ หารายละเอียดมาให้เราว่าเวลาที่มันเกิดอาการเป็นอย่างเงี้ยต้องทำยังไงก็อาจจะมีการเพิ่มเติม ให้มันดูแล้วมันมีอรรถรสมากขึ้นขอบคุณรายการดาวกระจายนะครับที่นำเสนอละครเรื่องนี้ให้ท่านผู้ชมได้ทราบข่าวคราวนะฮะ แต่เมื่อทราบข่าวคราวก็ต้องทราบเนื้อเรื่องด้วยนะครับก็ติดตามชมนะฮะดวงใจปาฏิหาริย์ครับ
ดาววันนี้มาจากพระเอกนักอำหนุ่มศรรามที่ต้องมารับบทเป็นชายหนุ่มที่ป่วยเป็นโรคหัวใจในละครดวงใจปาฏิหาริย์ด้วยความปรารถนาดีนะคะเยี่ยวเขาเราก็เลยบอกไปว่า
จริงๆแม่ออยก็เป็นโรคหัวใจนะมาปรึกษาได้
อ่ะอ่ะอ่ะ ก็เดี๋ยวไปที่บ้านแม่ออย ก่อนถ่ายทุกครั้ง
อย่างนั้นเลย
ไปปรึกษาคุณแม่แม่พี่ก็เป็นโรคหัวใจ
เอาแล้วเนี่ยแล้วอย่างคุณแม่พี่หนุ่มให้คำปรึกษาไหมคะว่าแบบเนี่ยแบบเออหนุ่มต้องอย่างนี้อย่างนั้น
แม่ไม่ให้คำปรึกษาแม่จะไม่แจ้แม่รอดูละครอย่างเดียวแม่รอดูละครอย่างเดียว
อ๋อเราดูอย่างเดียวเลย
ครับแม่ให้คำปรึกษาได้เลยแม่ให้คำปรึกษาได้เลย
โอ้ยังคงคอนเซปต์ความเป็นหนุ่มศรรามเหมือนเดิมตลอดมาและก็ตลอดไปใช่ไหมล่ะคะ